ข่าวดี บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จ่อเพิ่มเงิน ห้าร้อย บาท
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าว สามทีวี กันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ แอดมินก็จะมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลเขาก็มีการเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้านะคะ อุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้แก่ผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ซึ่งในเดือนหน้านะคะ เดือนธันวาคมก็จะเป็นเดือนสุดท้ายนะคะ ที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมในการซื้อของ ห้าร้อย บาท ซึ่งก็มีข่าวแว่วๆนะคะว่ารัฐบาลอาจจะพิจารณาขยายมาตรการ ห้าร้อย บาทนี้ออกไปอีกนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ซึ่งเรื่องนี้จะมีลุ้นว่าจะได้รับจริงไหมนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ สำหรับข่าวที่แอดมินนำมาอัปเดตให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็ได้รับมาจากแหล่งข่าวของเว็บไซต์ thebangkokinsight นั่นเองนะคะ ซึ่งโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของรัฐบาลนะคะ ได้มีการเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ รวมไปถึงสินค้าเพื่อการศึกษา และวัตถุดิบเพื่อการเกษตรกรรมนะคะ ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนชั่วคราวนะคะ เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะคะ หมายความว่าผู้ถือบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินซื้อของเพิ่มเติม ห้าร้อย บาทต่อคนค่ะ แล้วก็ในเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะ ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีข่าวแว่วๆมาจากวงในนะคะ ว่าล่าสุดรัฐบาลอาจพิจารณาขยายมาตรการเติมเงิน ห้าร้อย บาทออกไปอีกค่ะ พร้อมกับพิจารณาดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนค่ะ ประเด็นนี้นะคะ มีรายงานข่าวมาจากทำเนียบรัฐบาลและกระทรวงการคลังค่ะ ว่ารัฐบาลนะคะ อาจพิจารณาขยายโครงการเติมเงิน ห้าร้อย บาท ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนออกไปนะคะ จากเดิมค่ะ มาตรการดังกล่าวจะสิ้นสุดในเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นี้ เบื้องต้นนะคะ ก็จะมีการเสนอให้เติมเงินซื้อสินค้าในบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ประมาณ ห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือนเท่าเดิม โดยเริ่มในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ เพื่อให้ประชาชนนะคะ ได้จับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเทศกาลสำคัญต่างๆ ตอนต้นปีนะคะ ส่วนระยะเวลาการเติมเงินอาจจะเป็น สอง เดือนหรือ สาม เดือนนะคะ ทางนี้ก็คาดว่าจะมีการสรุปมาตรการดังกล่าวออกมาในเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนผลการพิจารณาจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและก็ระดับนโยบายด้วยค่ะ สำหรับรายละเอียดเติมเงิน ห้าร้อย บาทรอบปัจจุบันนะคะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็เป็นโครงการเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ รวมไปถึงสินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อการเกษตรกรรมจำนวน ห้าร้อย บาท จะโอนเข้าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจำนวน สาม งวดด้วยกันค่ะ โดยตารางเงินเข้านะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะ ก็ได้มีการโอนเข้านะคะ ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ส่วนงวดที่สองนะคะ ก็ได้โอนเข้าในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาค่ะ งวดที่สามนะคะ ก็จะมีการโอนให้ในวันที่หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ ก็จะได้รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท จากปกตินะคะ ก็รับอยู่แล้วนะคะ สามร้อย บาท ก็จะได้รวมกันเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ ก็จะได้รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาทตรงนี้นะคะ บวกกับเงินปกติที่ได้อยู่แล้ว สองร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รวมกันเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ call center ของกรมบัญชีกลางนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและก็เวลาราชการค่ะ สำหรับเงื่อนไขรับเงิน ห้าร้อย บาท ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มเติมในรอบนี้บ้างนะคะ ผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะคะ โดยทั้งประเทศนะคะ มีผู้ถือบัตรทั้งหมดเกือบ สิบสี่ ล้านคนนะคะ ก็จะได้รับเงิน ห้าร้อย บาทตรงนี้ทุกคนเลย ได้เงินเพิ่มคนละเท่าไหร่นะคะ โครงการดังกล่าวจะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือนติดต่อกันนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ค่ะ รวมแล้วนะคะ ก็ได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากปกตินะคะ ผู้ถือบัตรก็จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ จำนวน สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ รายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จำนวน สามจุดหก ล้านคนนะคะ ปกติได้รับวงเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะได้เพิ่มเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ รายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จำนวน สิบจุดสาม ล้านคนนะคะ ปกติได้รับเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือน ก็จะได้เพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้ไหมนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ ไม่สามารถกดวงเงิน ห้าร้อย บาทดังกล่าวนำมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะ และหากใช้เหลือก็ไม่สามารถทบเป็นวงเงินซื้อสินค้าในรอบเดือนถัดไปได้นะคะ ดังนั้นเมื่อได้รับเดือนนี้มาแล้วนะคะ ก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนี้นั่นเองค่ะ แล้วใช้วงเงินได้ที่ไหนนะคะ วงเงินดังกล่าวสามารถนำไปใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ ที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค ผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าเครื่อง อี ดี ซี หรือร้านค้าที่รับชำระเงินผ่านแอปถุงเงินประชารัฐก็ได้นะคะ ได้เงินบัตรคนจนเพิ่ม ห้าร้อย บาทแล้วนะคะ สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้ไหมนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการรับแจกเงิน สามพัน บาทนะคะ หรือว่าโครงการคนละครึ่งได้ค่ะ เนื่องจากถือว่าได้รับความช่วยเหลือแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการเพิ่มเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งจะมีการขยายให้เพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ แล้วก็มีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์แล้วอย่างไรนะคะ เดี๋ยวทางเราข่าวสามทีวีก็จะรีบมาอัปเดตให้ทราบในทันทีค่ะ หากพ่อแม่พี่น้องนะคะ อยากจะให้ทางรัฐบาลเพิ่มเงิน ห้าร้อย บาทนี้ในปีหน้าอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เห็นด้วยกันมาได้นะคะ หากใครมีข้อเสนออะไรนะคะ หรือว่าข้อคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาเพิ่มเติมได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ข่าวสามทีวีก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าวสามทีวีกันเอาไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ ช่องของเรานะคะ ให้กับพวกเราข่าวสามทีวีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะ ทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ข่าวสามทีวี สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ